สวัสดีครับ พระเอกอนิเมะ rom-com หลายๆเรื่องเนี่ยชอบมี setting พวกน้องสาวไม่แท้ หรือว่าลูกติดแม่ใหม่ใช่ไหมครับ แต่จะเป็นยังไงถ้าเพิ่มว่าน้องสาวคนนั้นเนี่ยเป็นอดีตแฟนเก่าด้วยล่ะครับ ถ้าคุณฟังแล้วรู้สึกสนใจ ผมจะแนะนำให้คุณได้รู้จักกับ Motokano เรื่องย่อครับ เรื่องราวรักแรกของหนุ่มสาวมอต้น มิซุโตะและยูเมะที่คบกันมาอย่างหวานชื่น ทั้งคู่ชอบเรื่องคล้ายๆกัน แล้วก็คุยกันอย่างถูกปาก แต่ในความสัมพันธ์แบบเด็กๆ และเหตุการณ์บางอย่างทำให้รักที่สดใสต้องมัวหมอง จากความรักกลายเป็นรำคาญจนสุดท้ายทั้งคู่ก็เลิกกันไปในวันจบการศึกษา แต่ทั้งคู่ก็ต้องกลับมาเจอกันอีกครั้งครับ เพราะว่าพ่อแม่ของพวกเขาเนี่ยแต่งงานกัน เป็นแฟนกันยังไปไม่รอด ความรู้สึกรักแรกที่เคยมีมาก็ยังจัดการไม่เสร็จ แล้วไหนจะต้องมาเป็นพี่น้องอยู่ด้วยกันอีก พวกเขาเลยตัดสินใจปกปิดความสัมพันธ์ของตนในอดีต เพื่อความสัมพันธ์ของพ่อแม่ ทั้งคู่จะเก็บอาการอยู่หรือเปล่า หรือว่าถ่านไฟเก่าจะปะทุขึ้นอีกครั้ง ไปดูชีวิตประจำวันม.ปลายสุดลึกลับของทั้งคู่กันเองได้เลยครับ ผมไม่ spoil นะ เรื่องนี้มีซอสมาจาก light novel ครับอนิเมะมีอยู่ 12 ตอน ต่อมานะครับ สิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ดี ข้อแรกครับ ตัวละครแต่ละคนออกแบบมาได้หลากหลายเลยครับ นิสัยใจคอ การแสดงออก นักพากย์ดีเลยครับ เข้ากับตัวละครทุกคน แถมตัวละครเสริมก็มีบทบาทกับเรื่องราวกำลังพอดีเลยครับสำหรับ 12 ตอนนะ ข้อต่อมาครับ ความสัมพันธ์ตัวละครเรื่องนี้กลมกล่อมมากครับ ทั้งจากคู่พระนางและจากคู่อื่นๆโดยเฉพาะคู่พระนางครับที่มีความคิดในใจแบบหวานชิบหายเลยครับ ข้อต่อมาครับ เรื่องนี้ใช้เสียงได้ดีเลยครับ OST ถูกจังหวะมาก ฉากมีมก็เพลงแบบโคตรมีมเลย ฉากหวานๆก็ fade ออกให้เราโฟกัสกับตัวละคร นักพากย์คู่พระนางก็โอ้โห ลูกคอดีมากครับ พากย์ทั้งเสียงปัจจุบันที่พูดออกมาแล้วก็ความคิดในใจ ที่เป็นคนละบุคลิกกันเลยครับ แล้วก็เสียงในอดีตด้วยครับ ที่ก็เป็นอีกบุคลิกหนึ่งเลยครับ ต่อมานะครับสิ่งที่เรื่องนี้ทำได้ไม่ค่อยดี ข้อแรกครับ ความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นในเรื่องนี้ ไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่จับต้องได้ แต่เป็นการยอมรับในอีกฝ่าย เป็นการค่อยๆ ปรับเปลี่ยน mindset ทำให้ไม่ได้แสดงออกมาให้เห็นชัดๆเหมือนอนิเมะเรื่องอื่นๆ บางคนอาจจะมองไม่ออกครับ แล้วคิดว่าเนื้อเรื่องไม่เดินได้ เพราะความสัมพันธ์มันคลุมเครือมากเลยครับ ไม่รู้ว่าพัฒนาไปข้างหน้าหรือเปล่า ข้อต่อมาครับ เรื่องนี้ตัวละครสื่อสารกันไม่เก่งครับ คิดในใจไปไกลและรู้ แต่มันทำไม่ได้ คือถ้าคุยกันดีๆ ก็เป็นแฟนกันได้ทันทีเลยครับ ทำให้คนดูเนี่ยอึดอัดนิดนึงครับ แบบพูดไปสิว่าสรุปนะครับ ถ้าคุณหาแนว rom-com ในรั้วโรงเรียน เพลินๆ ไม่ต้องคิดอะไรมากมาดู เรื่องนี้ก็ดีเลยครับ จับมาดูกันได้ครับ สั้นๆ แค่ 12 ตอนเอง ช่องทางการรับชมผมก็ใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้วิดีโอเหมือนเดิมสำหรับคนที่ดูจบแล้วค้างแบบผมเนี่ยอนิเมะตัดฉากไปเยอะเลยครับ ไปเริ่มอ่านนิยายเล่มหนึ่งใหม่ได้เลย ในวันที่ผมทำวิดีโอนี้อยู่นะครับ นิยายมีอยู่ 12 เล่ม เดี๋ยวผมไปอ่านแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ เราอ่านในคอมเมนต์ได้เลย แต่ถ้าคุณต้องการมาดูเรื่องที่มีความรักและการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ชัดเจน และก็ไม่ชอบความสัมพันธ์แบบเด็กๆ ที่ไม่ยอมมาพูดปรับความเข้าใจกันสักที ข้ามเรื่องนี้ไปได้เลยครับผม คุณหงุดหงิดตายแน่บอกเลย โอเคครับ ผมไม่อ่านนิยายเรื่องนี้ต่อดีกว่า ขอปิดท้ายวิดีโอนี้ด้วยเพลงปิดเพลินๆของเรื่องนี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับผม บายครับ
捕まえた。
捕まっちゃった。